อิ่มเอม
ในที่สุด วันที่ฉันรอคอยก็มาถึง คู่แท้ของฉัน ปันปัน
อิ่มเอม
คู่แท้ที่ทำให้ฉันได้มีชีวิตต่อไป ปันปัน เธอหาเราเจอได้ยังไง
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เสนอ การเดินทางตามหาคนพิเศษ คู่แท้สเต็มเซลล์ สวัสดีครับ ผมชื่อปันปัน ผมคือเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต หรือที่เรียกง่ายๆว่าสเต็มเซลล์ ปัจจุบันทางการแพทย์เขามีวิธีส่งต่อตัวผมจากร่างกายคนหนึ่ง เพื่อไปช่วยอีกคนที่กำลังป่วย แต่คนที่ผมจะช่วยได้นั้นต้องเป็นคู่แท้ของผมเท่านั้นนะครับ ถึงตอนนี้คุณคงจะสงสัยแล้วว่าเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตอย่างผมคืออะไร สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ยังไง และทำไมผมถึงช่วยได้เฉพาะคู่แท้เท่านั้น เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตหรือสเต็มเซลล์เป็นเซลล์ตัวอ่อนของโลหิต ที่จะเติบโตไปเป็นเซลล์เม็ดโลหิตแดง เซลล์เม็ดโลหิตขาว เกล็ดโลหิต และส่วนประกอบต่างๆของโลหิต อีกทั้งสเต็มเซลล์ยังสามารถให้กำเนิดตัวเองได้ตลอดเวลา ด้วยความสามารถพิเศษนี้เองทำให้เราสามารถบริจาคสเต็มเซลล์ให้กับผู้ป่วยโดยไม่มีวันหมดไปจากร่างกายครับ สเต็มเซลล์จะถูกสร้างขึ้นอยู่ตลอดเวลาภายในไขกระดูก ซึ่งไขกระดูกจะพบได้ในแกนกลางกระดูกท่อนใหญ่ๆของร่างกาย เช่น กระดูกแขน กระดูกขา และกระดูกเชิงกรานเป็นต้น ภายในไขกระดูกนั้นจะมีลักษณะเป็นโพรง มีรูพรุน และมีเนื้อเยื่ออ่อนนุ่มเหมือนเยลลี่ เหมาะแก่การอาศัยของสเต็มเซลล์ก่อนที่จะเติบโตไปเป็นเซลล์เม็ดโลหิตครับ ไขกระดูกจึงเปรียบได้กับโรงงานขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่ในการผลิตเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตหรือสเต็มเซลล์นั่นเอง นอกจากสเต็มเซลล์จะมีปริมาณอยู่มากในไขกระดูกแล้ว สเต็มเซลล์บางส่วนยังกระจายตัวอยู่ในกระแสโลหิตที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย รวมทั้งในสายสะดือรกเด็กแรกเกิดอีกด้วยนะครับ และด้วยวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้านี่เองทำให้สามารถค้นพบวิธีการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับ กลุ่มโรคทางโลหิต และอวัยวะสร้างโลหิต และกลุ่มโรคมะเร็งบางชนิด ให้หายขาดและสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูก หรือปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ครับ โรคที่สามารถรักษาได้ด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ เช่น โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย โรคไขกระดูกฝ่อ โรคมะเร็งเม็ดโลหิตขาว โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับ แต่เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต หรือสเต็มเซลล์ที่จะนำไปปลูกถ่ายแก่ผู้ป่วยได้นั้น จำเป็นต้องมีเนื้อเยื่อของเม็ดโลหิตขาวหรือ HLA ที่ตรงกันระหว่างผู้ให้กับผู้รับครับ ซึ่งในพี่น้องท้องเดียวกันมีโอกาสที่ HLA จะตรงกันเพียง1 ใน 4 และโอกาสของผู้บริจาคที่ไม่ใช่ญาติ มีเพียงแค่1 ใน 10,000 เท่านั้นนะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงสามารถช่วยผู้ป่วยที่เป็นคู่แท้ของผมเท่านั้นยังไงล่ะครับ ด้วยสาเหตุนี้เอง การเดินทางตามหาคนพิเศษ คู่แท้สเต็มเซลล์จึงเกิดขึ้นครับ ประเทศไทยเริ่มจัดตั้งโครงการจัดหาผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต โดยแพทยสภากำหนดให้ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการเป็นศูนย์กลางจัดหาผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต หรือสเต็มเซลล์ที่ไม่ใช่ญาติให้กับผู้ป่วย รวมทั้งดำเนินการตรวจหาชนิดของเนื้อเยื่อเม็ดโลหิตขาวของผู้บริจาค เพื่อบันทึกผลไว้เป็นฐานข้อมูล และเป็นศูนย์กลางประสานงานติดต่อระหว่างผู้บริจาคกับโรงพยาบาล ที่มีผู้ป่วยรอรับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์อีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์มากขึ้นในอนาคตครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรอรับการบริจาคสเต็มเซลล์จากผู้บริจาคทั่วโลกมากถึง 1,000 ราย และเป็นที่น่าดีใจครับ ที่มีคนไทยร่วมเป็นอาสาสมัครบริจาคสเต็มเซลล์มากถึง 80,000 ราย แต่จากสถิติพบว่ามีอาสาสมัครที่มี HLA เข้ากันกับผู้ป่วย และสามารถบริจาคได้จริงเพียง 79 รายเท่านั้น เพราะฉะนั้นยังมีผู้ป่วยอีกมากมายเลยครับ ที่รอคอยสเต็มเซลล์จากใครสักคน ที่สามารถทำให้เขาหายจากโรคที่ร้ายแรง และกลับมามีชีวิตอย่างปกติได้เหมือนเดิม
น้องโจป่วยมานานยังฮะ
นานแล้วครับ
6 ปี 6 ปีแล้วเหรอแล้วเมื่อไหร่จะหายเนี่ย
6 ปี ไม่รู้เหมือนกันครับรอสเต็มเซลล์
วิธีที่จะหายขาดก็คือว่าต้องปลูกถ่ายไขกระดูก โดยใช้สเต็มเซลล์ แต่ของโจนี่เรายื่นไป ได้ประมาณ 5-6 ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่มีมายังไม่เจอ ถ้าชีวิตนี้ให้เขาได้ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนกับเขาได้ ก็ ให้ได้ แต่ถ้า มันคือในตัวเรามันไม่สมบูรณ์แล้ว เลือดเราไม่สมบูรณ์ ก็ต้อง รบกวน พี่น้องทุกคนประชาชนทุกคนที่ว่าสุขภาพแข็งแรง และร่างกายพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง พวกคุณสามารถช่วยชีวิตเด็กได้ชีวิตหนึ่ง ชีวิตเขาทั้งชีวิตมันขึ้นอยู่กับที่พวกคุณจะบริจาคให้
คุณก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาได้ เพียงแค่คุณพร้อมที่จะออกตามหาคู่แท้ โดยลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต หรือสเต็มเซลล์กับสภากาชาดไทย เท่านี้คุณก็เพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยได้พบกับคู่แท้สเต็มเซลล์เหมือนที่อิ่มเอมได้พบกับผมยังไงล่ะครับ และนี่คือคนใจดีอีกคนหนึ่ง ที่พร้อมออกตามหาคนพิเศษคู่แท้สเต็มเซลล์เพื่อมอบชีวิตใหม่ให้กับใครคนนั้น แม้เขาไม่อาจรู้เลยว่าคนพิเศษที่เขาตามหานั้นเป็นใคร การเดินทางของสเต็มเซลล์ตัวเล็กๆอย่างผม จึงเริ่มต้นขึ้นจากความคิดดีๆของคนดีๆแบบนี้ล่ะครับ ก้าวแรกในการเดินทางตามหาคนพิเศษคู่แท้สเต็มเซลล์เริ่มต้นจากการลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับ การลงทะเบียนนั้นจะเป็นไปด้วยความสมัครใจ ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเป็นผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต ต้องมีอายุ 18-50 ปี มีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีโรคติดต่อ และไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงครับ โดยขั้นตอนการลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครสำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตอยู่แล้ว เพียงแค่คุณแจ้งความจำนง ลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครพร้อมกับการบริจาคโลหิตตามปกติ ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่จะให้เอกสารสำหรับกรอกรายละเอียด ในระหว่างการบริจาคโลหิต เจ้าหน้าที่พยาบาลจะเก็บตัวอย่างโลหิตเพิ่มขึ้นอีก 20 ซีซีครับ เมื่อได้ตัวอย่างโลหิตจากอาสาสมัครที่ผ่านการลงทะเบียนมาแล้ว เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการจะนำตัวอย่างโลหิตดังกล่าวไปตรวจหาความเข้ากันได้ของสเต็มเซลล์หรือความเข้ากันได้ของเนื้อเยื่อ HLA โดยข้อมูลเหล่านี้จะถูกเก็บเป็นความลับในฐานข้อมูลของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติครับ เมื่อศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติพบว่าอาสาสมัครมี HLA เข้ากันกับผู้ป่วย อาสาสมัครจะได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ เพื่อบอกว่า คุณได้เจอคนพิเศษ คู่แท้สเต็มเซลล์เข้าให้แล้ว โดยเจ้าหน้าที่จะเชิญอาสาสมัครเข้ามาตรวจ คัดกรองสุขภาพเบื้องต้น และขอคำยืนยันว่าอาสาสมัครยังยินดีบริจาคสเต็มเซลล์ให้กับผู้ป่วย พร้อมทั้งเก็บตัวอย่างโลหิตตรวจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะแจ้งผลการตรวจภายใน1 เดือน และเชิญอาสาสมัครตรวจสุขภาพร่างกายอย่างละเอียด โดยทีมแพทย์อีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจได้ว่า อาสาสมัครมีร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะบริจาคสเต็มเซลล์ครับ สำหรับการบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต หรือสเต็มเซลล์นั้นทำได้ 2 วิธีได้แก่ การบริจาคสเต็มเซลล์ทางไขกระดูก และการบริจาคสเต็มเซลล์ทางกระแสโลหิตครับ การบริจาคสเต็มเซลล์ทางไขกระดูกนั้น ก่อนการเก็บสเต็มเซลล์ผู้บริจาคต้องบริจาคโลหิตเก็บไว้ เพื่อจะได้นำมาให้คืนภายหลังจากที่ผู้บริจาคได้เจาะเก็บสเต็มเซลล์เรียบร้อยแล้ว โดยการบริจาคสเต็มเซลล์ทางไขกระดูก เป็นการเจาะเก็บสเต็มเซลล์จากโพรงกระดูก โดยใช้เข็มพิเศษเจาะเก็บจากบริเวณสะโพกด้านหลัง กระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในห้องผ่าตัด ผู้บริจาคเพียงนอนพักที่โรงพยาบาล1 คืน ก็สามารถกลับบ้านได้ และใช้เวลาพักฟื้นร่างกายอีกประมาณ 5-7 วันเท่านั้น ร่างกายก็จะสามารถสร้างสเต็มเซลล์ขึ้นมาทดแทนได้อย่างรวดเร็ว และสำหรับการบริจาคสเต็มเซลล์ทางกระแสโลหิตนั้น ผู้บริจาคจะได้รับการฉีดยากระตุ้นเม็ดโลหิตขาวเข้าทางใต้ผิวหนังก่อนการบริจาควันละครั้ง เป็นเวลา 4 วัน ร่างกายจะสร้างสเต็มเซลล์และเม็ดโลหิตขาวขึ้นมาอย่างมากมาย และเซลล์จะถูกกระตุ้นให้ออกจากไขกระดูกมากระจายอยู่ในกระแสโลหิต การบริจาคสเต็มเซลล์ด้วยวิธีนี้จะเก็บตรงตำแหน่งเส้นโลหิตดำที่ข้อพับแขน หรือถ้าเส้นโลหิตที่แขนเล็ก จำเป็นต้องใส่สายสวนเข้าเส้นโลหิตดำใหญ่ แพทย์ผู้มีความชำนาญจะเป็นผู้ใส่สายดังกล่าว โดยใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที ผู้บริจาคไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการเก็บเซลล์ โดยอาศัยเครื่องมือที่เรียกว่า เครื่องแยกเม็ดโลหิตอัตโนมัติ เครื่องดังกล่าวจะดึงโลหิตเข้าเครื่อง และแยกเฉพาะสเต็มเซลล์ออกมา ส่วนประกอบโลหิตอื่นๆ จะถูกส่งคืนเข้าสู่ร่างกายของผู้บริจาคดังเดิมครับ ในการเก็บสเต็มเซลล์แต่ละครั้งนั้น จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง เก็บวันละ 1 ครั้ง โดยทั่วไปจะเก็บเซลล์ 1-3 ครั้ง ขึ้นอยู่กับปริมาณเซลล์ที่เก็บได้ในแต่ละครั้ง อาการที่อาจพบได้จากการเก็บเซลล์คือ อาการชาบริเวณมือและเท้า หรือรอบๆปาก ซึ่งป้องกันได้โดยการรับประทานแคลเซียมก่อนเก็บเซลล์ครับ หลังการบริจาคสเต็มเซลล์แล้ว ผู้บริจาคต้องพักฟื้นร่างกายอย่างน้อย 5 วัน จึงจะสามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติงานได้ตามปกติ
ในปัจจุบันนะครับการบริจาคสเต็มเซลล์หรือการเก็บสเต็มเซลล์จากผู้บริจาคผู้ใหญ่ก็จะมีวิธีหลักๆอยู่ 2 วิธีนะครับ คือวิธีแรกคือเก็บสเต็มเซลล์จากไขกระดูกนะครับแล้วก็วิธีที่ 2 เก็บสเต็มเซลล์จากกระแสเลือดนะครับสำหรับวิธีที่ 1 เวลาเราเก็บสเต็มเซลล์จากไขกระดูก วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้กันมาดั้งเดิมแล้วนะครับ ก็วิธีนี้ก็ผู้บริจาคเวลาจะมาเก็บสเต็มเซลล์เราก็จะนัดวันที่เราจะบริจาคสเต็มเซลล์ให้กับผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็จะ ให้ผู้บริจาค พบกับแพทย์ ดมยาสลบที่จะทำผ่าตัดนะครับ วิธีแรกนี้เวลาเราจะบริจาคเราต้องเข้าห้องผ่าตัดนะเพื่อต้องการ ใช้เข็มดูดเอาสเต็มเซลล์จากไขกระดูกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องดมยาสลบอยู่ในห้องผ่าตัดนะครับ เวลาทำก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็หลังจากออกจากห้องผ่าตัดแล้ว ก็พักฟื้นอยู่โรงพยาบาลสักวัน2วัน หลังจากนั้นก็กลับไปทำงานทำอะไรได้ตามปกตินะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ สำหรับวิธีที่2ซึ่งเป็นวิธีใหม่ ซึ่งสะดวกกว่าวิธีแรก ก็คือการบริจาคแล้วก็เก็บสเต็มเซลล์จาก กระแสเลือดนะครับ วิธีนี้ผู้บริจาคไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดนะครับ การทำก็คือว่าเราจะให้ยากระตุ้น เม็ดเลือด หรือกระตุ้นสเต็มเซลล์กับผู้บริจาค ให้ฉีดเป็นเวลาสักประมาณ 4-5 วัน พอครบ 4-5 วันแล้วเราก็จะ นัดผู้บริจาคมาเก็บสเต็มเซลล์ การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์และการบริจาคสเต็มเซลล์เนี่ยมีทำกันมาก็เป็นระยะเวลานานละ 30-40 ปี แล้วก็เป็นวิธีการที่รักษาที่ค่อนข้างได้ผล ในผู้ป่วยโรคเลือดนะครับ แล้วก็การบริจาคสเต็มเซลล์ก็ค่อนข้างปลอดภัย มีทำในต่างประเทศทั่วโลกถือเป็นวิธีมาตรฐานแล้วนะครับ แล้วก็ยาที่ใช้กระตุ้นสเต็มเซลล์ก็เป็นยาที่ปลอดภัย แล้วก็มีการใช้กันมานานแล้วนะครับ นั้นก็ยังขออยากเชิญชวนให้ทุกท่านที่มีจิตศรัทธา อยากจะให้มาช่วยๆกันบริจาคสเต็มเซลล์เหมือนกับที่เราบริจาคเลือดกันในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ วิธีสเต็มเซลล์ก็เป็นวิธีที่รักษาที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็สามารถช่วยผู้ป่วยได้มาก ก็จะขอเชิญชวนให้มาช่วยๆกัน ช่วยชีวิตผู้ป่วย หนึ่งรายก็ยังดีนะครับ ถือว่าเป็นการทำกุศลบุญกุศล ในการช่วยชีวิตถือเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาบริจาคกันครับ
เมื่อได้รับสเต็มเซลล์จากผู้บริจาคแล้ว ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ก็จะส่งสเต็มเซลล์เหล่านั้นไปยังปลายทาง นั่นคือ โรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยรอรับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์จากผู้บริจาค โดยสเต็มเซลล์ที่แข็งแรงของผู้บริจาคนี้เอง จะเข้าไปแทนที่สเต็มเซลล์อ่อนแอของผู้ป่วย และให้กำเนิดสเต็มเซลล์ลูกหลานที่แข็งแรง พร้อมต่อสู้กับโรคต่างๆได้ต่อไป และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวการเดินทางของผม และสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดจากการบริจาคสเต็มเซลล์คือความสุขใจของตัวผู้บริจาค และชีวิตใหม่ที่สดใสของผู้ป่วย
ดีใจครับมากเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ มาบริจาคเลือดให้ผม
ก็ภาวนาทุกวันว่า ให้ผู้บริจาคเนี่ยยังดีมาบริจาคให้กับน้องอยู่ ไม่อย่างนั้นก็การรักษามันก็จะล้มเหลวอะค่ะ แม่ก็กลัวกลัวทุกวัน อยู่โรงพยาบาล2 เดือนก็จะกลัวทุกวัน ดีใจมากน้ำตาแม่ไหลเลยไม่เห็นถุงสเต็มเซลล์คุณหมอเขาเข็นเข้ามาในห้องกับคุณพยาบาล ดีใจมาก แล้วของน้องเนี่ยจะเป็นเคสพิเศษคือว่าคุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยจะได้รับสดๆเลย คือเพราะผู้บริจาคเนี่ยเพิ่งจะมาเจาะให้น้อง เจาะวันนั้นแล้วน้องก็ได้รับวันนั้นเลยแม่ดีใจมากค่ะตอนนี้ก็ที่บ้านก็มีความสุขมาก ไม่ว่าจะเป็นอาม่าอากงพ่อคุณแม่ดีใจมากเลยค่ะ ที่ลูกได้หาย กลับมามีชีวิตที่เหมือนเด็กทั่วๆไป ไม่ต้องคอยระวังเหมือนตอนที่ยังไม่ได้รักษาค่ะ ทุกวันนี้น้องก็มีความสุขดีค่ะ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย หลังจากนอนโรงพยาบาลมา2 เดือนน้องก็ไม่เคยต้องกลับไปรักษาอะไรอีกเลยค่ะ
ก็หลังจากที่บริจาครู้สึกปลาบปลื้มใจครับที่เราสามารถทำได้แล้วก็เอาชนะความกลัวที่เราจะบริจาคแล้วเราก็สามารถได้ช่วยเหลืออีกคนนึงนะครับที่เจ็บป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอะไรอย่างนี้ครับ ดีใจครับดีใจมากการดีใจเนี่ยไม่ได้เกิดผมคนเดียวคนรอบข้างเพื่อนเพื่อนฝูงครอบครัวนะครับแม้กระทั่งครอบครัวผู้ป่วยผมก็เชื่อว่าก็คงมีความสุขไม่น้อยกว่าผมเช่นกันสำหรับคนที่กลัวนะครับว่าการบริจาคนี้จะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างครับแรกๆครอบครัวผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวผมเองก็มีความกลัวแต่ได้พูดคุยกับเจ้าที่กาชาดนะครับได้พบคุยกับคุณหมอได้ศึกษาข้อมูลต่างๆเราก็พบว่าจริงๆการบริจาคเนี้ย เราจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยอาจจะมีแค่ช่วงแรกอาจจะ ไม่สบายตัวอาจจะมีอาการเจ็บปวดบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสักพักก็หายและอาการเจ็บนี้ก็เป็นแค่นิดเดียวครับสามารถทนได้พักสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ครับ
คงไม่มีการให้ใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้ชีวิตใหม่แก่ใครบางคน ร่วมกันบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต กับศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทย เพื่อเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยอีกกว่า 1,000 ชีวิตได้พบคู่แท้ หนึ่งในนั้นอาจเป็นคุณก็ได้นะครับ
สนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งในปฏิบัติการตามหาคู่แท้สเต็มเซลล์ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และจัดหาผู้บริจาคโลหิต โทร 0 2256 4300 0 2252 1637 หรือทาง www.stemcellthairedcross.com ร่วมกันตามหาคู่แท้กับเรานะคะ
ร่วมกันตามหาคู่แท้กับเรานะครับ